นอนก็เด้อตีสามแล้วครับพี่ดวง พักผ่อนนะ กบน้อยเลยสั่งทีละกล่อง แต่สั่งบ่อย จ้าโลก ขอบคุณครับพี่ สั่งทีละกล่องก็ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะเรากินวันเว้นวันก็ได้นะ แต่จริงๆถ้าเรากินประจำนะ อยากให้แนะนำสั่งสามไปเลย มันจะถูกกว่า แล้วค่อยวันเว้นวันกินเอา สามกล่องดีไม่ดีกินได้เป็นเดือนเดือนก่อนนะ ถ้าคนไม่กินทุกวันนะ มันก็ประหยัดไปห้าสิบกว่าบาท เดี๋ยวรอบหน้าแม่ค่อยสั่งสามกล่องครับแม่ บ้านพี่มีขิง เดี๋ยวส่งให้ ห้าห้าหก ห้าห้าห้า ผมเนี่ย ผมถ้าพี่มีเยอะไหมพี่ขายเลยเหรอ พี่ขายเดี๋ยวผม request ไปเลยนะ ป้าก็สั่งทีละกล่องเพราะไม่มีปัญญา ไม่มีปัญหาท้องผูก อ๋อ ครับผม หยุดไม่ได้ต้องกินทุกวันบาง ทุกวันบางวันสองสามซอง อร่อยไหม เห็นผลดีเนาะคุณธัญญาเขาเสร็จงานหรือยังเนี่ย เขาก็ไม่ตอบ แม่แม่ทำงานแวะมากดหัวใจนะครับ ขอบคุณครับ คนในงานเราคลิปวันที่ยาโร่กับย่า กินแล้วเจอกันวันแรก น่ารักดีค่ะ ผมกินไม่ได้วันนั้นผมไม่ชอบกินเรียวๆ ผมก็เลยบอกว่ากินให้เขาแน่ เขาว่ากินให้ค่อยแน่ กินให้ค่อยได้บ่ แล้วเขาก็บ่ฮู้ คันเขาปฏิเสธบ่กินก็บ่กินแล้วก็แล้ว เขาก็บ่กิน แต่ย่าเขากัดทุก โอเค ก็คือกินด้วยกันวันนั้น ที่เพิ่งสั่งมาเซตใหญ่สองเซต บอแบ่งแบ่งเพื่อนหนึ่งเซตเนาะ ทำงานแอบดูอาโลขอบคุณครับแล้วอาโลได้กินน้ำขวดเดียวกับย่าไหมกิน อร่อยมากพี่เป็นคน ดื่มนะยังนอนอรถสาม มันดีเนาะ มา ขออีกสองตะกร้าจะลงไปหาอะไรกินก่อน หิวข้าว กับเราวันไหนจ๊ะอีกสองวันครับ จริงๆกลับพรุ่งนี้นะจริงๆผมกลับพรุ่งนี้ ยายเขาก็ขอ อยู่ด้วยอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ก็อยากอยู่ด้วย ก็เลยเอ้ยก็อยู่ด้วยก็เลยอยู่ หนึ่งกล่องกินได้สิบวันนะ หยิบวันละครึ่งเพราะ ถ่ายง่ายครับผม คนหนึ่งครึ่งซองก็ถ่าย ให้ถึงงานแล้วหรอไม่รู้ เดี๋ยวผมจะต้มมาม่ากินก่อนหิวละ กับเราคงคิดถึงย่าแน่ๆย่าที่คิดถึงผมไหม ชื่ออาโลหรือว่าอาโล ถ้าภาษาลาวนี่ อาโลนี่ที่มีไม่โทรแต่คนไทยเขาบอกว่ามีแค่แม่เอกสำหรับคนไทยเขาเรียกนะ แต่ปีแรกก็อยากอยู่ด้วยกันค่ะ วันเกิด วันเกิดวันเกิด วันเกิดคิดกัน ปีนี้ลอยกระทงกับย่านะ เดือนสิบครับผม ลอยกระทงดีไม่ดีผมจะไป ลอยที่หลวงพระบางพอดี เต็มยี่สิบสองใช่ไหมคะใช่ครับ อาโลชื่อนี่ชื่ออาโล อาจจะไปแล้วบ๊ายบายเจอกันตอนย่ามาดีกว่าอะไร พี่สั่งสามรอบแล้วดีมากค่ะขอบคุณครับ ห่างยากกันห่างกับย่าสี่ปีใช่ห่างกันสี่ปี ปกตินะสี่ปีผมว่า ผมมันเป็นปกติของผม แบบนี้ดีกว่า บ๊ายบาย หิวข้าวแล้ว